สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ วันนี้จะมาแนะนำกระเป๋า Ravi Ravi ค่ะ รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า T699 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี 87 ค่ะ เป็นสีมิยาบิ เป็นสีใหม่นะคะ รุ่นนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ผลิตจากโพลีคาร์บอเนตค่ะ
อืม
วันนี้กันรอยขีดข่วนนะคะ สามารถซักเครื่องซักมือก็ได้ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานค่ะ ถ้าเราดูแลรักษาดีๆนะคะ ใช้ได้นานเป็น 10 ปีเลยค่ะ รุ่นนี้มีฟังก์ชันหลากหลายนะคะ สามารถทำให้ดู ตัวซิปสามารถรูดได้2ข้างเลยนะคะ ตัวนี้สามารถรูดได้2ข้างเลย ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะคะ กันแบบว่ามิจฉาชีพขโมยที่จะมาเปิดกระเป๋าเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่องด้านในดูช่องด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องทรงสูงนะคะ2ช่องค่ะ ไว้ใส่ปากกาหรือว่าใส่โทรศัพท์มือถือ เป็นกล่องแว่นตาอะไรที่เป็นทรงสูงอะค่ะ ตอนนี้เป็นช่องซิปนะคะ เป็นช่องนี้ ใส่กระเป๋าสตางค์หรือว่าของมีค่าได้ค่ะอันนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นช่องลับด้านในนะคะ สามารถใส่พาสปอร์ตหรือว่าอะไรเวลาเราเดินทางได้ค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างเป็นช่องใส่ บัตรรถไฟฟ้านะคะ หรือว่าเป็น BTS เวลาเราเดินทางหรือว่าอะไรเราก็สามารถใส่ด้านในเลยค่ะ แล้วก็ตั้งได้เลยตัวนี้ แล้วก็จะมีช่องด้านหน้านะคะ ช่องเป็นช่องฝาเปิดค่ะ ฝาเปิดปิดตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่เหรียญนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นที่ห้อยพวงกุญแจค่ะ สามารถถอดออกมาได้ค่ะ เป็นตัวติดค่ะ ตอนนี้เป็นที่เสียบปากกานะคะ ตอนนี้เป็นฟังก์ชันด้านหน้าค่ะ กระเป๋า ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีช่องซิปนะคะ อีกช่องหนึ่ง เป็นด้านหน้าสุด ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นช่องซิปค่ะ ตอนนี้จะมีช่องเยอะนะคะ รุ่นนี้ ตอนนี้เป็นช่องใส่บัตรหรือว่าโทรศัพท์มือถือได้นะคะ เป็นทรงสูงค่ะ ตอนนี้ แล้วก็ด้านข้างสามารถเสียบร่ม เสียบขวดน้ำได้ค่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวสายสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตัวนี้สามารถ สะพาย เป็นสะพายยาวได้ค่ะ เป็นสะพายยาวได้ตัวนี้ ใช่ค่ะ หรือว่าเราจะเป็นสะพายสั้นได้นะคะ ตัวนี้ สั้นสุดค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ค่ะ กระเป๋าใบนี้ราคาอยู่ที่ 6,850 บาทนะคะ สามารถซื้อได้ที่อิชิตันค่ะ แผนกกระเป๋าชั้น 1 ค่ะ หรือ www.raviravithailand.com โทร 02-374-0420 ค่ะ ขอบคุณค่ะ